สวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียนใบงานที่ 3.1 นะครับ การใช้เครื่องมือ draw นะครับ โดยเครื่องมือในแถบ toolbar draw นะครับ คือแถบนี้นะครับ เครื่องมือแรกนะครับคำสั่งแรกที่จะเรียนก็คือคำสั่ง line นะครับ คือปุ่มนี้นะครับ โดยเราจะทำตามใบงานนะครับ ใบงานที่มอบหมายคือข้อ 4.1 นะครับ เราจะใช้คำสั่ง line เขียนสัญลักษณ์ contactor ตามมาตรฐาน IEC นะครับ โดยมีขนาดตามนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่คำสั่ง line นะครับ จากนั้นนำเมาส์ไปคลิกที่พื้นที่วาดภาพนะครับตำแหน่งใดก็ได้นะครับ คลิกลงไปนะจากนั้นนะครับเพื่อให้ได้เส้นเราจะป้อนแบบเต็มพิกัดเลยนะครับ ตาม format ของมันเลยนะครับ ก็คือพิมพ์ at นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ขนาดคือ 12 แล้วก็ at นะครับ 12 นะครับ at 12 นะครับเนี่ยตามนี้นะครับ at 12 นะครับ มุมนะครับ มุมนี้เราป้อนตามถ้าป้อนทวนเข็มนาฬิกามุมจะเป็นบวกนะครับ ก็คือมุม 0 องศานะครับ ก็พิมพ์ 0 นะครับ ที่ command line นะครับ กด enter นะครับ ขนาดจะเล็กมากนะครับ ให้นำเมาส์ไปชี้ที่บริเวณเส้นจุดเริ่มต้นที่เราคลิกนะครับ แล้วก็ขยายเมาส์นะครับขยายเมาส์เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับ จากนั้นป้อนต่อเลยนะครับ at ตามขนาดนะครับ ใบงานนะครับ 12 มาแล้วนะครับ ไป at ความยาวขึ้นมานี่ก็คือ 6 นะครับ 6 นะครับ แล้วก็ at แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ 6 มุมนะครับ 90 องศานะครับ เพราะเป็นเส้นตั้งฉากนะครับ 90 กด enter ก็จะได้เส้นขึ้นมาเส้นนี้นะครับ เส้นต่อไปครับ เส้นมานี่นะครับคือ 12 องศา กับมุม 180 ใช่ไหมครับโทษนะครับ ขนาด 12 หน่วย มุม 180 ใช่ไหมครับ พอนับจากจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นป้อนเลยนะครับ at ความยาวเส้นนะครับ มาทางนี้คือ 12 สังเกตนะครับ ความยาวจะไม่มีติดลบนะครับ จะมีเครื่องหมายลบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะมุมตัวนี้เป็นตัวกำหนดทิศทางเส้นแล้วนะครับ at 12 มุม 180 นะครับ enter นะครับ สุดท้ายนะครับ จะพิมพ์ตามรูปแบบเดิมก็คือ at 6 มุมลบ 90 ก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ at 6 มุม 270 ก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์คีย์ลัดก็คือ C C หมายถึง close นะครับ ตาม option ที่ให้เลือกนะครับ close คือการลากเส้นกลับมายังจุดเริ่มต้นนะครับ ผมเลือก close ก็พิมพ์ตัว C นะครับ ก็ enter ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ยังขาดขั้วไฟ 2 ขั้วนะครับ ไฟเข้านะครับ ก่อนอื่นเราวัดขนาดก่อนนะครับ ว่าขนาดที่เราเขียนขึ้นมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ ให้เราดูว่าเราอยู่ในตัวเลือก ISO 25 หรือเปล่านะครับ ให้เลือก ISO 25 นะครับในการวัด จากนั้นมาคลิกที่ linear นะครับการวัดขนาด linear คือวัดเส้นตรงในแนวนอนกับตั้งฉากเท่านั้นนะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปลายด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็คลิกไปด้านอีกด้านขวามือนะครับ เราจะคลิกด้านในก่อนก็ได้นะครับ ก็จะได้ขนาดเท่ากับ 12 ตามโจทย์เลยนะครับ จากนั้นนะครับนำเมาส์ไปคลิกที่คำสั่ง linear นะครับ แล้วก็วัดด้านที่เหลืออีกนะครับ ก็เป็น 6 ต่อไปเราจะเขียนขั้วนะครับ ตามโจทย์นะครับก็คือขนาดยาวขึ้นมา 3 หน่วยนะครับ ไปที่คำสั่ง line ครับ จากนั้นนำเมาส์ไปคลิกที่เส้นกึ่งกลางเส้น ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ marker สามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นสีเขียวหรือสีส้มก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ขึ้นให้เปิด on snap คือปุ่ม F3 ที่คีย์บอร์ดก่อนนะครับ ก็จะมีตัวช่วย mark ขึ้นมาหาเส้นตรงกลางคลิกหนึ่งครั้งครับ ก็พิมพ์ at ครับ 3 นะครับ at 3 มุม 90 นะครับ enter enter จบนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่ตำแหน่งคำสั่งเดิมครับคำสั่ง line คลิก at 3 มุมลบ 90 นะครับลบ 90 ดูสังเกตคำสั่งตรงนี้นะครับ enter ครับ enter อีกครั้งหนึ่งวัดระยะดูนะครับ ก็จะได้ 3 ตามที่กำหนดนะครับ ใบงานที่ 3.1 ก็จะเขียนด้วยคำสั่ง line แบบนี้นะครับ หรือเราจะป้อนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำอีกตัวอย่างหนึ่งให้ดูนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เป็นการเขียนสัญลักษณ์ฟิวส์ตามมาตรฐาน DIN นะครับ ขนาดตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตการเขียนโดยการใช้ ฟังก์ชัน F8 ช่วยนะครับ หรือโหมด Auto นะครับ วิธีทำนะครับ ไปที่คำสั่ง Line นะครับนำเมาส์มาคลิกหนึ่งครั้งครับ เราจะไม่ป้อน format แบบเดิมนะครับ คือ at ตามด้วยความยาวแล้วก็มุม แต่เราจะใช้ฟังก์ชัน F8 หรือ F8 ที่คีย์บอร์ดนี่แหละครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราเปิดโหมด Auto นะครับ เส้นจะเป็นเส้นตรงในแนวนอน 0 องศา 90 องศา 180 องศา และ 270 องศาเท่านั้นนะครับ เรานำเมาส์ชี้นำร่องไปก่อนนะครับ เราพิมพ์ความยาวที่ต้องการในที่นี้คือ 12 นะครับ เราก็นำเมาส์เลื่อนไปข้างขวานะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราพิมพ์ 12 Enter นะครับ จากนั้นนำเมาส์ขึ้นนำร่องนะครับ แล้วก็ป้อนความยาวตามที่เราต้องการในที่นี้คือ 4 นะครับ พิมพ์ 4 นะครับ Enter จากนั้นนะครับ เลื่อนเมาส์กลับนะครับ พิมพ์ความยาวที่เหมือนเดิมครับ 12 สุดท้ายครับเมาส์มาคลิกตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ C ก็ได้ครับ ในกรณีผมเมาส์คลิกเลยนะครับ Enter จบนะครับ ลากเส้นที่เหลือนะครับ ไปที่คำสั่ง Line ลากเส้นผ่านตรงกลางมาหาตรงกลางนะครับ Enter ครับ จบ เลือกคำสั่ง Line ต่อนะครับ เขียนขั้วที่เหลือครับ ยาวออกมา 3 นะครับ เลื่อนเมาส์มานำร่องนะครับ พิมพ์ 3 Enter 2 ครั้งครับ เช่นเดียวกันครับ ข้างนี้ก็พิมพ์ 3 Enter 2 ครั้งครับ จบ ก็จะได้ fill ตามขนาดโจทย์ที่กำหนดไว้นะครับ วัดระยะนะครับผม ในงานที่มอบหมายนะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ให้เขียนโดยใช้คำสั่ง Line ทั้งหมดนะครับ แต่มีข้อหนึ่งนะครับที่จะต้องป้อนก็คือข้อ 4.4 นะครับ ที่จะต้องป้อนแบบ format เต็มรูปแบบนะครับ คือ at เราตามด้วยความยาว แล้วก็ตามด้วยมุมนะครับ เพราะว่าเส้นไม่ได้เป็นเส้นแนวนอน หรือเส้นในแนวตั้งนะครับ เป็นเส้นที่ต้องกำหนดมุมนะครับ ลองฝึกดูนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวจะพามาทำเขียนแบบแปลนนะครับแปลนพื้นนะครับ หรือแบบแปลนโยธานั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ